เดี๋ยวจะปาดเอาใหม่
เสียงปาด
นี่เด้ ได้แล้วจ้า
โอ้ ทรงอ่อนตัดง่ายดีแท้
ตัดหม่องอันส่วนอ่อนมันพอดี โอ้ย แหนง ป้าแจ๊ค
โอ้
สิเอาได้บ่น่ะค่ะ
แหนงอ่อนครับ
พุ้นน่ะ มึงเนี่ย
<laughs>
หน่อไม้อ่อนๆ นะจ๊ะ
หน่อใหญ่คักนะครับ
พี่น้อง เบิ่งหน่อไม้เนี่ยจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ มาพ้อกับเอ็มคือเก่าเนาะค่ะ เอ็มพาพี่น้องเข้าสวนมาตัดหน่อไม้เด้อจ้ะ
สวัสดีครับ บ่าวแจ็คเขยขอนแก่นเนาะครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งหน่อกิมซุงเนาะครับมื้อนี้
จ้า บ่าวแจ็คเป็นอันตากล้องให้เอ็มเนาะค่ะ มันยาว หน่อนี่มันยาวแล้ว
โอ้ ทรงอ่อนตัดง่ายดีแท้
ตัดหม่องอันส่วนอ่อนมันพอดีเด้ จริงมันยาวแล้ว เอาไปหม่องเนี่ย หม่องที่เห็นเป็นขาวๆ เนี่ยค่ะ คือมันอ่อนอยู่เด้อ ไปฝานเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะจ๊ะ นี่หน่อใหญ่
นี่ครับ เฮาก็ปล่อยให้มันเป็นลำหลายลำแล้วเนาะครับ ตอนนี้เฮาก็เลยตัดเอา
เนาะ หน่อนี่นะจ๊ะ ต้องหาหม่องที่มันนี่เด้ ระวังเด้อบ่าวแจ็ค
มดกัดเด้อ
ได้อยู่จ้ะ มันก็แข็งแท้
แข็งเปลือกมัน
อันนี้ มันอัน หน่อไม้มันขาดน้ำไหม เดี๋ยวเด้อ เบิ่งก่อน เอ็มเบิ่งก่อนว่ามัน เนี่ย เปลือกมันแห้งแล้ว ส่วนข้างล่างนี่ โอ้ มันอัน มันสิเน่าเตาะ จำเพาะมันเป็นแข็งๆ
หน่อกิมซุงนี่มันก็สิใหญ่กว่าหน่อไผ่เลี้ยงเนาะครับ
นี่จ้ะพี่น้อง มันอันเกือบจะเหี่ยวละ เนี่ย โอ้ จำเพาะมันแห้ง สองหน่อ
ลมพัดแฮงเนาะครับ
สามหน่อแล้วจ้ะ สามหน่อ ไปเบิ่งกออีกกอทางหลังเนี่ยค่ะ เห็นมีหน่อใหญ่อยู่
หน่อนี่ใหญ่กำลังพอดีเลยครับนี่
หน่อทางในก็ยาวอยู่ เราจะเห็นบ่เนี่ยจ้ะ
อ๋อ อยู่ข้างในก็มีเนาะครับ สองหน่อติดกัน
เดี๋ยวเอาหน่อนี้ก่อน ต้องขอมือแข็งๆ อีกนะคะ ถึงจะปาดเข้ามา
เสียงปาด
นี่เด้ ได้แล้วจ้ะ ใหญ่แฮง ป๊าด
เป็นตาตัดยากอยู่ครับ
มันอยู่ในซอกเนาะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อน ตัดลัด ได้ส่ำนี้
หน่ออ้วนดีครับ
มันเบียดอยู่ในอันซอกอันนี้พอดีนะจ๊ะ ขุดลงไปเบิ่งก่อน บางทีมันได้ลงไปลึกนะจ๊ะ ขาวอยู่เด้
หักบ่ทันได้
<laughs> มันคานี่ล่ะ มันอันอวยมีดไปบ่ได้ แต่ว่ามันจะขาดแล้วเด้ แต่ว่าสิโยกออกทางใด เดี๋ยวเด้อ เอาให้มันขาดคักๆ ก่อน สิได้ถอดออกได้เลย ย่านมันไปถืกกล้อง บ่าวแจ็ค เออ ยกกล้องขึ้นอีกจักหน่อย นี่ ก็บ่เอาใบไม้ออกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เนาะ ย้านมันเคียงตาเพิ่น นี่ หลุดแท้ละบัดนี้ นี่ ปาด ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง สมพอมันตัดยาก นี่จ้ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งหม่องที่อยู่ รอบข้างนี่ก็เป็นอัน เนี่ย เป็นตอเป็นแหนง มันก็เลยแข็ง มันก็เลยอันปาดมีดบ่ได้เนาะจ้ะ สองหน่อละ นะ มีบ่ทางพุ้น เด้ นี่ก็กำลังสิขึ้น ตุ๊ปุตุ๊ปุ สองหน่อ อันนี้มันยาวแล้วค่ะ สามกับหน่อทางพุ้น นี่ ป๊าด พี่น้อง หน่อไม้อันนี้มันมีหนามอยู่เด้อค่ะ นี่จ้ะ ใบเป็นหนามๆ มีหนามแหน่จักหน่อย เนี่ย ป๊าด ลมแฮงพี่น้อง ฝนสิตกจ้า หาเบิ่งอีกก่อน มีบ่ ย้านมันอันหลบอยู่ใต้เนาะจ้ะ บ่มี แต่ว่า โอ้ย แหนง ป้าแจ๊ค
โอ้
สิเอาได้บ่น่ะค่ะ
แหนงอ่อนครับ
กองได้บ่ แหนงใหญ่
เอาถึงบ่
บ่ถึงจ้ะ บ่ถึงเลย อันนี้เดี๋ยว โอ้โห สิหักบ่เนาะ โอ้ย
<laughs>
เอ็มย้านเหง้ามันหัก ต้องเอาไม้มาเกาะ เหง้าลำหม่องนี้มันสิหัก มันคือดังกุ๊ก มันหักแล้วบ่ บ่ ได้อันเดียว บ่ได้เอาไม้เกาะมานำเนาะจ้ะ แหนงหน่อไม้ไผ่กิมซุงพี่น้อง ไปเบิ่ง เอ็มได้จักหน่อเมื่อกี้ <laughs> ลืมนับตัวละ แหนงก็อ่อนดีดี นี่ นี่จ้ะ ไป เอาไปเบิ่งหน่อไม้ที่เอ็มตัดไปแล้วได้จักหน่อพี่น้อง ออกมาพี้เนาะค่ะ มันนั่นฮกนิดนึง เพิ่งถางกอไป โอ้ย เอ้า แต่ว่ามันหนักอีหลีเด้ หน่อใหญ่แล้วมันก็หนัก นี่ สามหน่อ สี่ ห้า หก กับอันใหญ่นี่จ้ะ หกหน่อพี่น้อง หน่อไม้ใหญ่ๆ กับแหนงหนึ่ง เอ็มเอาแหนงใส่ก่อน พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่
<laughs>
หน่อไม้อ่อนๆ นะจ๊ะ
หน่อใหญ่คักนะครับ
ลมแฮง ฝนสิมาแล้ว ป่ะเฮา ฝนสิตก ห้ำก่อนเนาะจ้ะ รอบหน้าก็สิขึ้นหลายอยู่ดอกติเนาะ บ่าวแจ็ค
ขึ้นหลายอยู่นะครับ
จากที่เบิ่งนี่
ฝนตกได้แฮงสิขึ้นดีครับ
ฝั่งนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ คันเอาไปแกงก็สิได้อยู่พี่น้อง ก็ตัดเอาหม่องนี้เนาะค่ะ แต่ว่าอันมื้อนี้บ่ได้แกงเนาะจ้ะ เพิ่นสิเอาไปปอกเปลือกแล้วก็นึ่งไว้เนาะค่ะ คันมันสั้นหลายมันก็สิได้เนื้อน้อยนะ เอ็มก็เลยบ่อยากตัด นี่ ฝั่งนี้ก็แม่นอยู่นี่ หลายหน่ออยู่ที่เห็นไว้เนาะจ้ะ รอบหน้า แต่ส่ำนี้ก็ได้หลายอยู่เนี่ยค่ะ หนักเลย ไปพี่น้อง โอ้ย ไป เอา เดี๋ยวบอกพี่น้องก่อน ไปก็สิไปเลยเนาะจ้ะ นี่ล่ะเด้อพี่น้อง เอ็มตัดหน่อไม้ก็ได้อยู่นี่ หกหน่อเนาะเมื่อกี้เนาะ ในคลิปนี้เนาะจ้ะ ขอฝากพี่น้องไว้เท่านี้เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย